ทำพาสปอร์ตง่ายๆใช้เวลาไม่ถึง สามสิบ นาที สวัสดีค่ะ พบกันกับแม่โบนะคะ กับช่อง Maid Racing อีกเช่นเคยค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ แม่โบก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์ในการทำพาสปอร์ตกันนะเพื่อนๆก็ อาจะเป็นการแบ่งปันประสบการณ์ให้เพื่อนๆที่ยังไม่เคยทราบเนาะว่าวิธีการทำพาสปอร์ตเนี่ยเขาทำกันยังไงก็เนื่องด้วยจากเดี๋ยว ช่วงประมาณปลายปีนะเพื่อนๆแม่โบจะมีการเดินทางออกทริปไปต่างประเทศเนาะก็เลยจะมา พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการทำพาสปอร์ตนะว่าขั้นตอนในการทำพาสปอร์ตเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะ ก็สำหรับสถานที่ในการทำพาสปอร์ตนะสำหรับกรุงเทพนะเพื่อนๆก็จะมีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด แห่งเนาะก็อย่างที่แรกก็จะเป็นกรมการกงสุลที่แจ้งวัฒนะนะแล้วก็ที่ศรีนครินทร์จะเป็นศูนย์ธัญญาพาร์คเนาะแล้วก็ของมีนบุรีก็จะเป็นที่บิ๊กซีสุวินทวงศ์นะเพื่อนๆ ธัญบุรีก็จะเป็นที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะที่บางใหญ่ก็จะเป็นเซ็นทรัลเวสเกต แล้วก็จะมีที่ขนส่งสายใต้ใหม่ด้วยนะเพื่อนๆแล้วก็จะถ้าในเมืองเลยก็จะเป็นที่ เอ็ม บี เค Center มาบุญครองเนาะก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับภายในกรุงเทพนะคะค่ะก็สำหรับส่วนต่างจังหวัดนะเพื่อนๆก็ยังมีอีกหลายแห่งเลยนะก็เดี๋ยวแม่โบจะ ทิ้งลิงก์ในการจองคิวออนไลน์ไว้ให้เนาะก็เวลาทำการจองคิวอ่ะมันก็จะมีรายละเอียดของแต่ละจังหวัดนั้นๆอยู่นะว่าอยู่ที่สถานที่ไหนบ้างนะคะก็สำหรับการทำพาสปอร์ตเพื่อนๆสามารถทำได้สองรูปแบบก็คือหนึ่งเป็นการ walk in เข้าไปนะคะกับส่วนที่สองคือเป็นการจองออนไลน์สำหรับของแม่โบเนี่ยก็จะเป็นการจองออนไลน์เข้าไปนะคะเพราะว่า จองออนไลน์เนี่ยที่แม่โบเข้าไปทำเนาะก็ใช้เวลาประมาณไม่ไม่ถึงสามสิบนาทีนะส่วนถ้าเป็นการ walk in เข้าไปเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะรอคิวนานนิดนึงเนาะบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องรอคิวถึงประมาณสองชั่วโมงเลยนะก็สำหรับการจองออนไลน์นะเพื่อนๆสามารถจองออนไลน์ได้ล่วงหน้าประมาณสามสิบวันนะคะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวแม่โบจะมาแนะนำวิธีการ จองออนไลน์ผ่านทางมือถือให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะค่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ลิงก์ที่แม่โบทิ้งไว้ให้นะคะ ก็พอเข้าลิงก์มาเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นหน้าจอกรมการกงสุลนะเพื่อนๆก็ให้เราเลือกที่ประเทศไทยนะคะ อพอเข้ามาถึงหน้านี้ก็จะเป็นเงื่อนไขการให้บริการในการจองคิวนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆติ๊กที่ยินยอมนะคะ เข้ามาเสร็จปุ๊บก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลสำหรับการติดต่อนะคะตรงนี้เราไม่ต้องใส่หมาย หมายเลขศูนย์นะเพื่อนๆก็ให้ใส่เป็นเบอร์โทรติดต่อไปได้เลย โอเค แล้วก็ใส่เลขบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ใส่อีเมลที่เพื่อนๆใช้งานอยู่นะคะ พอมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บ ก็ให้ทำการยืนยันข้อมูลค่ะ ก็พอมาถึงหน้านี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆ อ่ากรอกข้อมูลตามบัตรประชาชนนะคะ ตรงนี้ก็คือใส่เป็นตรงที่เป็นดอกจันแดงๆนะเพื่อนๆ ก็ใส่ที่อยู่ปัจจุบันนะคะ ตรงไหนไม่มีก็ให้เราใส่เป็นตัวขีดไปนะคะ ค่ะ มาถึงตรงนี้ก็ให้เราเลือกพื้นที่ที่เราจะ ทำการจองคิว อย่างของแม่โบนะคะ ก็จะเลือกเป็นที่อ่าอย่างในของกรุงเทพก็จะมีที่กรมการกงสุล มีที่มีนบุรี มี เอ็ม อาร์ ที คลองเตย มีศรีนครินทร์ มีสายใต้ใหม่ตลิ่งชัน มีประทุมวันนะคะ แล้วก็มีธัญบุรี มีบางใหญ่เนาะ ของแม่โบจะเลือกเป็นที่อ่ามีนบุรี นะคะ ก็ให้กดเลือกเข้าไป ก็จะมีการจองคิวเป็นสำหรับตัวเอง จองคิวเป็นกลุ่มนะคะ อันนี้อ่าของแม่โบก็จะเลือกเป็นจองคิวสำหรับตนเองเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีวันที่ให้เราเลือกว่า เราจะเลือกเข้าไปใช้บริการวันไหนนะเพื่อนๆ ก็ทำการจองคิวเข้าไปนะคะ สมมุติอันนี้ แม่โบ จะเลือกเป็นประมาณวันที่สามสิบเนาะ อ่า สมมุติวันที่สามสิบแม่โบจะเข้าไปใช้บริการ ก็จะมีเวลาให้พวกเราเลือกอีกนะคะ ว่าเราจะไปช่วงเวลาไหน และแต่ละช่วงเนี่ยยังเหลือคิวที่เราสามารถเข้ารับบริการเนี่ยได้ประมาณกี่คิวเนาะ อ่า แม่โบลองเลือกเป็นช่วงบ่ายโมงแล้วกันเนาะ โอเค เลือกเป็นบ่ายโมง ค่ะ พอกดขึ้นมาปุ๊บ ก็จะเป็นการยืนยันนะคะว่าพวกเราจะเข้าไปจองคิว อ่า วันที่สามสิบ ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมง หลังจากนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการเป็นวันนี้นะคะ ก็ให้ทำการยืนยัน สำหรับของแม่โบเนี่ย อ่า ก็จะไม่ทำการยืนยันไปเนาะ เพราะว่าแม่โบได้ทำการจองคิวแล้วก็ทำพาสปอร์ตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายและ พอเรากดทำการยืนยันไปเสร็จปุ๊บ ก็จะมีอีเมลเด้ง เด้ง อ่า แจ้งเตือนมาว่าของเราเนี่ยมีการจองคิวเข้าไปในวันไหนเวลาเท่าไหร่นะคะ พอในถึงจุดนี้ก็ให้เพื่อนๆ อ่า แคปหน้าจอไว้หรือบันทึกหน้าจอหรือปริ้นหน้าจอไว้นะคะ แล้วก็เอาไป แสดงต่อเจ้าหน้าที่นะคะ ค่ะก็สำหรับพาสปอร์ตนะอตอนนี้ก็คือเขาจะมีอยู่ที่ ห้า ปีนะคะ เพื่อนๆกับ สิบ ปี ซึ่งน้องๆที่เป็นเยาวชนเนี่ยที่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีเนี่ยเขาสามารถทำได้แค่ ห้า ปีนะคะ ถ้า ห้า ปีเนี่ยจะราคาในการทำพาสปอร์ตเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะ ถ้า สิบ ปีก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ก็สำหรับเอกสารในการทำพาสปอร์ตนะคะ ก็อย่างแรกเลยให้เพื่อนๆนำ คิว อาร์ code ที่เพื่อนๆทำการจองคิวไว้หรือหรือทำการปริ้นไปนะคะ ก็เอาติดไปด้วยเนาะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆไปก่อนเวลาอย่างน้อยประมาณ สามสิบ นาทีนะ แล้วก็สำหรับน้องๆที่เป็นเยาวชนที่อายุยังไม่เกิน ยี่สิบ ปีบริบูรณ์เนี่ยก็ต้องให้ทั้งคุณพ่อและคุณแม่นะคะ ไปกับน้องด้วยเพื่อไปเซ็นยินยอมการทำพาสปอร์ตนะ ก็มาถึงขั้นตอนในการทำพาสปอร์ตนะเพื่อนๆพอเราไปถึงจุดตรงที่ ที่เป็นสถานที่ทำพาสปอร์ตเนาะเราก็นำ คิว อาร์ code ที่เรามีการยืนยันการจองไว้นะคะ ก็คือไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ ตรงจุดนี้นะเขาจะแบ่งเป็น สอง ช่องก็คือช่องแรกจะเป็นการ walk in แล้วก็ช่องที่ สอง ก็คือจะเป็นการจองคิวผ่านออนไลน์มานะคะ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะให้คิวเรามาเนาะแล้วก็พอรอคิวเนี่ยเขาก็จะพาเราไปวัดส่วนสูง ไปสแกนม่านตา สแกนลายนิ้วมือทั้ง สิบ นิ้วของเรานะ แล้วก็จะมีการถ่ายรูป และหลังจากนั้นก็ให้เราทำการตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ที่เรากรอกมาแล้วในขั้นต้นในช่วงที่เราทำการจองคิวออนไลน์เนาะ ว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยที่เรากรอกมาถูกต้องไหม ถ้าไม่ถูกต้องก็สามารถแก้ไขได้ตรงจุดนี้นะคะ แต่ถ้าถูกต้องเนี่ยเราก็ทำการยืนยันแล้วก็แจ้งต่อเจ้าหน้าที่เลยว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยถูกต้อง หลังจากนั้น ก็จะให้เราไปชำระ ชำระเงินที่เราทำพาสปอร์ตเนาะ อย่างของแม่โบเนี่ยแม่โบจะเลือกมา เป็น สิบ ปีนะคะ ก็ไปชำระตรงเคาน์เตอร์ตรง ที่ชำระเงิน แล้วก็ตรงนี้เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะคะว่าจะมารับเองที่ณจุดที่เราทำทำพาสปอร์ตหรือว่าจะให้เขาส่งกลับไปที่บ้านเรา อย่างของแม่โบเนี่ยก็เลือกให้ส่งไปรษณีย์กลับมาที่บ้าน ก็เสียค่า อี เอ็ม เอส นะคะ ค่าส่ง อี เอ็ม เอส เนาะสี่สิบบาท ก็รวมๆแล้ววันนั้นแม่โบจ่ายไป หนึ่งพันห้าร้อย เนาะบวกกับ สี่สิบบาท ก็ประมาณ ระยะเวลาที่จะได้เอกสารก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า วันทำการแล้วเพื่อนๆ แต่ของแม่โบเนี่ยสองวันก็ได้แล้วนะ แล้วก็ที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาในการทำพาสปอร์ตเนี่ย ไม่ถึง สามสิบ นาทีเลยนะเพื่อนๆ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ที่แม่โบมาแบ่งปันประสบการณ์ในการทำพาสปอร์ตเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ายังไงชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่โบด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ